เล่นด้วย
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกมากครับผมประทับใจกับ หมอลำเสียงสะกิดใจยังไงก็ไปต่อได้ครับผม เชื่อผม
วันนี้มินิครั้งแรกด้วยนะ
ครั้งแรกด้วยเหรอ
ใช่
พรุ่งนี้อย่าลืมติดตามไลฟ์สดของหมอลำสะกิดใจนะครับ เป็นไลฟ์สดแรกใช่ไหมครับ
ไลฟ์สดแรกด้วยครับ เปิดด้วยชมฟรีทั่วโลก
อ๋อ แถวครับ ถ่ายรูปกัน
ด้านนี้ก่อน ไปทางนี้ไป
ไม่อย่างในม้วนมวน ไม่อีกในเด้อเสีย
มันก็สวยกว่าเธอเป็น
พี่แนน
เป็นตาในอย่างเมื่อ
ไอ
หมอทายท่านอีกไป
ทีม
มาพี่เบนซ์มาแย่งกันได้
เดี๋ยวไปแน่นแน่นแน่นตรงกลาง เขิน
พี่บอยนี่บอยดิบอยเป็นชุดระบอยก็ใหญ่หาเนาะ
เอาพี่บอยไหม
บอยนุ่น
พี่ถ่ายด้วยพี่ถ่าย
พี่กล้องเขาเยอะเด้อพี่บอยได้
อันนี้ภาพเหรอคะ
ใช่ใช่
มีวิธีเอา ประมาณนี้ไม่ตา
เอากล้องนี้ก่อน
กล้องนี้นะคะ หนึ่งอาหารยิ้มนะคะหนึ่งสอง
เดี๋ยวขอเรื่อง
เอา ไอ้ค่ะหนึ่งสอง
โอเคอีกกล้องหนึ่งนะครับ
หนึ่งสอง
ใส่กระเป๋าเลยใส่กระเป๋า
สนุกมาก ขอบคุณมากครับเส้นไหวเด้อ
ขอบคุณนะครับ
เส้นไหวเด้อเส้นบ่ได้เส้นบ่ได้เส้นบ่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ว่า
มาเร็วๆมาเร็วๆ
รอคนดังรอคนดัง ไอ้ร่ม
แล้วเนี่ยเอาพี่แม่พี่แม่ นั่งลงนี่แม่ นั่งกลางนี่
นั่งที่ไหนกลาง
เอากล้องนี้ก่อน
เอาซีนลงนี้
เอากล้องนี้ก่อน
เอากล้องนี้ก่อนนะคะ
มา
นะคะแนบก่อนค่ะหนึ่งแนบนะ mini heart ค่ะบอยหนึ่งสอง
ไอ้เกี่ยวกับสนามระบบที่
อ่ะอีกกล้องหนึ่ง
กล้องนึงนะคะ มา มาค่ะยิ้มนะคะหนึ่งสอง
ติดตามอยู่ด้วยจ้าขอบคุณจ้าจ้า
เป็นไงครับวันนี้ เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกค่ะชอบติดตามด้วยค่ะดีค่ะ สนับสนุนนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะเฮียครับผมเดี๋ยวไปทายน้ำมันบนกัน ไปเคลียร์บิน
เริ่มต้นที่เวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับพอกันด้วยพี่น้องครับ
ลูกก็น้องสาวแน่ น้องสาวหนูลูกสาวต้องใส่ชุดระเบียบ
เจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับไลฟ์สดนะครับเริ่มเปิดนะครับกันนะครับ
สาว
ขอบคุณมากๆนะครับหมอลำเสียงสะกิดใจ
กับรามคู่กับต้องมีรอบสองรอบสาม
มี
เออ
สัญญา
ไปเลย เบิ่งเลยเราบอกแล้วเราบอกแล้ว
นี่ ใส่แม่แล้วกับมาบอกโอ๊ยอันนี้แม่ปานดำกับแม่ก็ปิ่มปิ่มไอ้ลูกกัน ไอ้เร็วๆข้าว แม่กับบ่ใหญ่มาอยู่น้ำกันมันครบแล้วสามคนมาอินฟู
ครับเราบอก
ยูก็เสือมี
เป็นไงบ้างครับ สดชื่นหน้าตาสดชื่นจังเลย
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ ไลฟ์สดกลุ่มปิด
ไอ้บอยนี่ก็อุ้ย
พ่วงคักแท้แล้วไม่ได้เป็นศิลปินว่องมีนี้
ไม่ก็สนับสนุนน้องนะ น้องมาอยู่นี่น้องแบบ
อีเก่ง ปีนาน เสียงโลกสกิล ไม่ พันเอาลำโพง
บอเบิ้งเบิ้งไอ้ายก็เป็นผู้จัดการ
พันเอาลำโพงของบ้องของ
ไอ้ก็เป็นผู้จัดการอยู่อ่ะเด้อ
พันเอาลำโพงของไข่
ไอ้เป็นผู้จัดการอยู่อ่ะเด้อ
เดี๋ยวเข้ามาเสียงโลกสกิลแต่เอาลำโพงของไข่ที่ดูกันนะ
น้องหัว
รอดูวันที่ 11 ตุลาเปิดวง
สัวกูก็ย่านเราเด้อสัว
ไอ้เดี๋ยวเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ เป็นไงบ้างน้องเปรียมคำแคนเป็นไงบ้าง
สนุกมาก สนุกมาก
เอาให้พูดคนละอย่าง
สนุกมากครับผม
มวนแห้งค่ะวันนี้
วันนี้สนุกมาก
สำหรับงานแหลกครับ ต่อไปเข้ากับเป็นงานวันที่19ไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดของหมอลำเสียงใจครับ
แล้วก็มีวันที่20ต่อด้วยนะคะ
มีงานมาเรื่อยๆแน่นอนครับไปเจอกันครับผมลาเบิร์ดครับมินิคอนเสิร์ตวงเต็มพี่น้องเอิญใส่ได้เลยครับผมราคาเป็นกันเองพี่น้องจะได้แบบไหนจัดได้เบิร์ดเลยครับ
แม่ค่ะงานเล็กงานใหญ่รีบเพนมาเลยเลยค่ะ พวกเราหมอลำเสียงสะกิดใจปีที่1พร้อมจะรับใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ
โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวไปดูบ้าง นี่นะครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาให้กำลังใจเสียงสะกิดใจนะฮะเสียงสะกิดใจวันนี้เป็นมินิเสิร์ตครั้งแรกนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ตอนนี้บรรยากาศ แบบอบอุ่นมากๆเลยนะครับดูสิครับนี่
ไปต่อสายหนัง
นี่นะฮะแม่ๆก็มาให้กำลังใจหัวหน้าท็อปของเรานะครับ นี่อบอุ่นมากๆเลยนะครับ
เพื่อยตั้งแต่สมัย ไปอยู่ระเบียบวัฒนศิลป์แรกๆเลย
เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้
7 ปี
สุดยอด พรุ่งนี้อย่าลืมนะไลฟ์สด
ไลฟ์สดไม่ได้เสียเงินเด้อเบิ่งฟรี
ไปเบิ่งอยู่
แน่
บอกว่าไปแช่ไปยังไห้น้องเด้อ
<laughs> โอเคนะครับนี่ก็คือบรรยากาศหลังเลิกจากมินิคอนเสิร์ตนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มาให้กำลังใจ หมอลำเสียงสะกิดใจหมอลำน้องใหม่นะครับ ที่ ติดลมนะฮะติดลมสว่างดินแดนจังหวัดสกลนครนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเสียงสะกิดใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ